สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านยือแรหมู่ที่สองตำบลยะรังอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมในเรื่องของการทำถังขยะเปียกค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เมื่อกี้นะคะ ทางทีมงานนะคะ ได้เจาะรู
อืม
ถังขยะเปียกนะคะ
เพื่อ
อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ วันนี้ก็มีถังนะคะ แล้วก็ เศษ
เศษวัชพืชอ่า
ผักผลไม้หรือเศษ
วัชพืช
ขยะที่อยู่ในครัวเรือนที่สามารถย่อยสลายได้นะคะ
ย่อยสลายได้ง่าย
แล้วก็ตัวย่อยสลายที่เราใช้ในเรื่องของการทำปุ๋ยก็คือ อีเอ็มนะคะ
อีเอ็ม
ที่เป็นในเรื่องของการย่อยสลายนะคะค่ะ มี อี เอ็ม นะคะ ก็นี่คือขั้นตอนแรกสำหรับการเตรียมอุปกรณ์ในการทำถังขยะเปียก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
โอเค วันนี้เป็นการทำถังขยะเปียก เพื่อเราทำเพื่อเรา ขุดหลุมไว้ที่ใต้ต้นไม้ใกล้ๆใต้ต้นไม้
ขั้นตอนต่อไปนำถังขยะ ลงหลุม
สวัสดีครับผมผู้ใหญ่หมู่สองบ้านยะแร จะมาสาธิตการทำปุ๋ยน้ำ กับ วัชพืชที่เสียอย่างเช่น สับปะรด ไอเปลือกสับปะรดที่เสียเปลือกกล้วยอะไรพวกคะน้าผักคะน้าที่เสียแล้วเรา มาผสมกับ น้ำแล้วก็ใช้ อี เอ็ม แล้วก็ใช้สารเร่ง ลงในนี้ อยู่ประมาณสิบห้าวัน ถึงหนึ่งเดือน ก็จะได้น้ำ ไปรดต้นไม้